สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องกะเพราหอม ASIAN Food Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำอาหารให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe และกดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ รับชมคลิปกันเลยนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดอเมริกันนะครับ ครับ จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับข้าวผัดอเมริกัน มี 1 ข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับ ข้าวสุก 270 กรัมนะครับ ครับไข่ไก่นะครับ 1 ฟองสำหรับทำไข่ดาวครับแล้วก็ผักรวมที่ต้มสุกแล้วนะฮะตามห้างมีขายนะฮะพวกถั่วลันเตาแครอทแล้วก็ข้าวโพดนะครับ30 กรัมนะครับแล้วก็พริกไทย1ครึ่งช้อนชาครับแล้วก็ผงรสดีผงปรุงรสไก่นะครับครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับน้ำตาลทรายนะฮะครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซอสฝาเขียวปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น่องไก่ใหญ่นะครับ4 ขีดนะฮะแต่ว่าที่เราใช้ใน1จานเราจะใช้1ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ไส้กรอกนะครับ2ชิ้นนะครับเป็นไส้กรอกไก่นะฮะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการผัดกันเลยนะครับว่าผัดยังไงนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันนะครับไก่ที่ใช้นะครับน่องไก่ชิ้นใหญ่นะฮะ4 ขีดนะครับประมาณ400 กรัมครับแล้วก็พริกไทยที่ส่วนผสมพริกไทยคือครึ่งช้อนชานะครับครับตามด้วยผงปรุงรสไก่นะฮะครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็เกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตการหมักเลยนะครับใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะครับการหมักไก่ให้ไก่มีรสชาตินะฮะครับแล้วก็เอามือขยำเลยนะครับครับก็ใช้มือนะฮะนวดเครื่องปรุงให้เข้าไปในเนื้อไก่นะฮะครับพอส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาหมักทิ้งไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดานะฮะประมาณ30 นาทีนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่ช่องฟิตเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ช่องฟิต ช่องตู้เย็นธรรมดา โอเคครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ไก่เดี๋ยวเราที่เราหมักไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมานำแป้งทอดกรอบใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ครับ 3ช้อนโต๊ะแล้วใส่แป้งไป3ช้อนโต๊ะแล้วใส่น้ำไป90 ml นะฮะ น้ำสะอาดครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกไก่อีกทีหนึ่งไก่ที่เราหมักเสร็จแล้วเราก็มาคลุกแป้งทอดกรอบนะครับ พร้อมที่จะทอดนะฮะ เดี๋ยวเราทำการหมักคลุกแป้งก่อนเลยนะครับ ครับ พอเรา คลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีนะฮะ ครับ กับแป้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ทอดกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวพอน้ำมันตั้งน้ำมันเริ่มร้อนนะ เดี๋ยวเราจะลงไก่กันเลยนะครับ เปิด ไฟกลางก่อน ไฟกลางนะฮะ แล้วก็ลงไก่เลยนะครับ ครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไป กลับไก่นะครับ รอแป้งเกาะก่อนนะครับ ใช้ทอดไก่มันใช้เวลาประมาณสัก 20-25 นาทีนะฮะ นะครับ เพราะมันจะได้สุก เราเปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ ครับ ถ้ามัน แล้วขยับขยับนะ อย่าให้แป้งมันติดกัน พออีกด้านหนึ่งเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะฮะ ครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปนะฮะ 10 นาทีแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม กลับไก่เลยนะครับ เวลาทอดนี่ต้องทอดทีละด้านนะฮะ ไก่ทอดชิ้นใหญ่เพราะน้ำมันเราไม่ได้ใช้น้ำมันท่วมนะฮะ มันกระเด็นนะครับ
สุกยัง
ใกล้สุกแล้วจ้ะ ครับ เดี๋ยวทอดด้านนี้ต่อไปเรื่อยๆนะจนไก่จะสุกนะครับ ประมาณ 7 นาทีนะฮะ น่าจะสุกใช้ได้ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้สุกนะครับ ครับ พอทอดได้ 7 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตอนนี้ทั้งสองด้านมันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเร่งไฟนะฮะไล่น้ำมันออกตอนสุดท้าย ครับเร่งไฟได้เลยนะครับ ครับ ครับลงขึ้นได้เลยนะฮะ ครับนี่นะครับ ไก่ที่เราทอดเสร็จนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเรามาทอดไข่ก่อนนะฮะก่อนที่จะผัดข้าว เราก็เอาไข่ขาวอะกับไข่แดงแยกก่อนครับเอาไข่แดงมาให้ดูนะฮะ วิธีการแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะก็คือ ไข่ขาวเนี่ย แยกออกมาแล้วก็ใช้ช้อนตักนะครับ ให้ไข่แดงมาเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ก่อนอื่นรอกระทะเดือดตั้งน้ำมันปุ๊บใส่ไข่ขาวลงไปเลยนะฮะ ครับ พอกระทะร้อนแล้วใส่ไข่ขาวลงไป รอสักครู่นะรอดูร้อนก่อนนะฮะ ครับเราจะทำไข่ขาวกรอบนะฮะแล้วไข่แดงไม่สุกมากนะครับ ครับ ครับใส่ไข่ขาวเลยนะฮะ สังเกตนะไข่เริ่มสุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงไปตรงกลาง เราเวลาใส่ในระวังไข่แดงแตกนะฮะ เอาละ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ควักน้ำมันไปประมาณ2ทีนะร้อนๆ พอไข่ขาวเริ่มไข่แดงเริ่มเกาะไข่ขาวเนี่ยเราก็ พยายามแซะเอาขึ้นมาเลยได้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับการทอดไข่ดาวของ การทำข้าวผัดอเมริกันนะฮะ ครับเดี๋ยวโชว์ไข่ดาวให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะไข่แดงไม่สุกนะฮะไข่ขาวกรอบนะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทอดไส้กรอกเลยนะฮะทอด ตั้งไฟกลางนะฮะทอดพอเหลืองพอนะครับ ไส้กรอกไก่นะครับ ไส้กรอกที่ใช้เราใช้ยี่ห้อ CP นะฮะไส้กรอกไก่ นะครับ ครับเห็นไหมฮะสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นได้เลยนะครับ ครับ เห็นเรียบร้อยแล้วครับไส้กรอกครับเดี๋ยวเราจะมาทอดไก่ต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเราตั้งกระทะนะครับให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน รำข้าวนะฮะสำหรับผัดนะครับประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็กระเทียมสับนะฮะลงไปเจียวก่อนนะครับ ครับทำให้ กระเทียมให้มันเหลืองหอมนะครับ ครับแล้วก็จะใส่ผักนะครับลงไปนะครับผักรวมนะครับ ครับแล้วก็ข้าวลงไปนะครับ250 กรัมนะครับ ไฟไม่ต้องเปิดแรงมากนะฮะเปิด ค่อนข้างอ่อนนะครับ ครับแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ ซอสฝาเขียวที่ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็รสดีไก่นะครับ ครึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ ครับซอสมะเขือเทศนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ ครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะฮะ ใส่ลงไปนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีก่อนนะครับ ครับ เราก็ดูสีนะให้ส่วนผสมเข้ากันนะฮะ ครับเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะครับเรียบร้อยครับ วิธีการผัดข้าวผัดอเมริกันนะฮะ ครับเรียบร้อยนะครับข้าวผัดอเมริกันนะฮะ สูตรครัวกะเพราหอมนะครับ ครับ มีไก่ทอดไข่ดาวไส้กรอกนะครับแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะฮะแล้วก็ผักชีแต่งหน้านะฮะเรียบร้อยนะครับ